กับสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้หนุ่มเกษตรก็ได้มีโอกาสนะครับมาส่งไม้พี่เขานะครับผม แล้วก็ มาส่งไม้แล้วก็มาดูไม้ด้วยนะครับผมมาดูไม้สวยๆนะครับที่เขา เปิดร้านคอมพิวเตอร์ด้วยแล้วก็ ปลูกไม้ด่างนะครับเป็นอาชีพ หลักไปแล้วนะครับเดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะพาเข้าไปดูเนาะมีอะไรบ้าง นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพวกแคคตัสก็มี นะครับไม้อวบน้ำก็มีโป๊ยเซียนก็มีนะครับก็มีพ่อค้าแม่ค้านะครับมารับซื้อ นะครับมาซื้อไปขายนะครับผมไปขายต่อเนาะ แล้วจะพาเข้าไปดูนะครับบรรยากาศร่มรื่นดีมากนะพี่วินเพื่อนนะครับหนุ่มเกษตรก็เลยมีโอกาส นะครับพาพี่เพื่อนนะครับเข้ามาดูสวน นะครับบ้านๆนี่แหละนะครับแต่ว่ามีไม้ rare item อยู่หลายตัวนะหนุ่มเกษตรจะเข้าพาจะจะพาเข้าไปดูเข้าไปชมกันแล้วก็จะถามราคาว่ามี มีตัวไหนที่พอที่จะมา แบ่งปันกันได้ไหมนะครับถ้าเผื่อพี่ๆเพื่อนสนใจไม้ในสวนของแกนะครับ เนี่ยไม้เยอะแยะเลยพี่ๆเพื่อนไม้ด่างนะ ไม้ด่างหลายๆตัว อ่าเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องแป๊บนึงนะครับ เนี่ยปลูกนะครับปลูกเล่นๆจากที่ว่าปลูกเล่นๆด้วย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 ใจรักใจชอบนะ นะครับปลูกทำไปทำมาก็เยอะเยอะแล้วเอาไปจำหน่ายอันนี้ต้นโพหรือเปล่า โอ้ตัวนี้ด่างสวยมากเลยเดี๋ยวมาดูป้ายขออนุญาตดูป้ายแป๊บนึงกลางด่างเหรอ ยอดทอง กลางด่างยอดทอง เออสวยดีนะครับพี่พินเพื่อนตัวนี้ยังไม่เคยเห็นนะ ใบเขาจะลักษณะเหมือนใบโพเลย แต่ว่าจะออกเรียวหน่อยนะครับเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูด้านในกันก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องบอกที่ตั้งก่อนเนาะ เนี่ยเขาปลูกด้วยความชอบเป็นพี่เพื่อนนะครับปลูก ด้วยความชอบนะครับสร้างจำนวนไปนะครับทำไปทำมาก็กลายเป็นแบบเป็นอาชีพนะครับเป็นอาชีพหลักไปแล้วนะครับเป็นอาชีพหลักไปแล้วเดี๋ยวไปดู อูไม้พี่เขาเยอะมากเลย บอนไซก็มีอะไรก็มีนะครับเดี๋ยวไปดูกัน แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงอะไรนะซิงโกเนียมนะครับผม เนี่ยปลูกลงแปลงเลยก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูไปดู โอ้โหพี่วินเพื่อนนะครับท่านไหนตามหาเจ้าสัวอยู่นะ เจ้าสัวแบบสวยๆเลย พี่เจ้าสัวเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะถ้าเผื่อมี เอ้าสวัสดีนะครับสวัสดีก่อนเนาะเอาลองเลื่อนนะครับสวัสดี
ก็มีไซส์นี้หมื่นห้า อืมแต่ยาก
นี่ไซส์นี่หมื่นห้าพี่พี่เพื่อน แบบด่างสวย
ด่างทุกใบ
ด่างทุกใบ
ใช่
มีหกใบนะครับด่างทุกใบหกใบกำลังหลอดใหม่กำลังมาด่างแน่ๆอันนี้หมื่นห้าอันนี้เท่าไหร่ครับ
หลอดกำลังมา แล้วก็มีไซส์นี้ ใช่ใช่อันนี้ใหญ่อันนี้สามหมื่นห้า
อันนี้สามหมื่นห้าไม่แพงนะพี่พี่เพื่อนไม่แพงนะ สวยมากสวยมากครับสวยมาก
อันนี้จะด่างรอบวง
เดี๋ยว ต้องให้พี่เขาให้เบอร์อีกรอบอีกรอบหนึ่งเนาะ
ได้ไม่เป็นไร
เอาเบอร์เบอร์อะไรนะที่ว่า
ศูนย์ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์ศูนย์เก้าสอง
สองแปดสี่
สองแปดสี่
สี่แปดสี่เก้า
สี่แปดสี่เก้าทักเข้ามานะครับไม้พี่เขาเยอะมากเดี๋ยวไปดูมันมีอะไรบ้างเนี่ยไทคอนก็สวย
นี่จะเป็นไทคอน
ไทคอนเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับเนี่ยแบบนี้
ไทคอนก็เริ่มต้นที่สามพัน
เริ่มต้นที่สามพันนะครับสามใบขึ้นไปสามสี่ใบขึ้นไปลายแบบเทพๆนะ สวยมากดูดิ เออถ้าในสนใจโทรก็หาพี่เขาเลยนะครับมาต่อรองมาต่อราคากันคุยกันเอา อืมไม่ใช่ ปลูกเล่นๆแล้วนะครับไม้เยอะมากเลย <laughs> อันนี้แหละอันนี้แหละ ให้พี่เขาพาเข้าไปดูหน่อย
ได้ได้ก็ข้างในจะร้อนหน่อย
ไม่เป็นไร อืมไม้เยอะมากเลย
ข้างในก็มีพวกไม้อนุบาล
พี่ทำไมมีไม้เยอะจังอ่ะผมนึกว่าพี่จะมีแบบ ดูกวักนะครับดูกวักอะไรก็มีหมดเลย
พี่เขาบอกส่วนพี่น้อยๆมันไม่น้อยแล้วนะมันใหญ่แล้วนะ
ไม่น้อยแล้วครับ เป็นสวนปิดใช่ไหมพี่
ส่วนที่เล็กๆ
นี่ไอ อะไรนะ
สำริด
สำลิดเท่าไหร่นะพี่เริ่มต้น
อันนี้ไซส์
อันนี้อันนี้สองพันใช่ไหม
ใช่ประมาณนั้นนะสองพัน
อันนี้ล่ะใหญ่ๆเหรอ
ไอ้อย่างนี้แม่พันธุ์
แม่พันเอาไว้แยกเนาะ
แม่พันธุ์เอาไว้แยก
เอาไว้แยกเอาไว้ยกก็ว่ากันไปนะครับสำลิดเนี่ยสองพันห้าขึ้นไปน่าเก็บนะพี่เพื่อนอันนี้ก็ไวโอลินใช่ไหม
ใช่ไวโอลี
ไวโอลิน อืม ถ้ายกกระถางนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยแบบนี้
สองหมื่น
แบบนี้สองหมื่นนะพี่เพื่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใบเก้าใบกับหลอดนะครับ
รูดลอง
โอ้โหมีไม้เยอะ
มีพี่เขาเอาสามไม้ไปขายจตุจักร
มีไม้เยอะๆเลย เหรอ
ใช่
เอาพี่จะไปขายที่จะโอ้แล้ว
จาก
แล้วกวักดำล่ะเริ่มต้นที่เท่าไหร่ราคา
ฝักดำก็มีหลายราคาก็มีสองร้อยสามร้อยอะไรเงี้ยแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไซส์
อืม แบบนี้ล่ะแบบน่ารักน่ารักนะแบบนี้เท่าไหร่
แบบนี้ก็ขายอยู่ห้าร้อย
น้องแมวเอาไปสักสักกระถางไหมกวักดำหน่อยน่าน่าน่าเอาไปเป็นมงคลนะ พี่พินเพื่อนนะครับกวักดำนะมารับกับพี่เขาได้เลย นะครับ Facebook พี่ชื่ออะไรนะ
น้องคอมพิวเตอร์เดิมบางไม้ด่าง
น้องคอมพิวเตอร์เดิมบางไม้ด่างนะครับมีทั้งร้านคอมมีทั้งสวนต้นไม้นะครับมีครบครันเลยพี่พินเพื่อนนะครับสนใจก็ทักหาพี่เขาได้เลยนะครับน้องคอมพิวเตอร์
ใช่ก็ ใช่ก็จะมีบุตรเล็กเนี่ย บุษราคัม
เนี่ยบุตรก็มีอีกดูดิ
ต้นเล็ก
จำนวนนะพี่วินเพื่อนนะมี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 เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับแบบนี้
ก็
ไม้ชินตานะ
ก็มีหมื่นหนึ่งหมื่นสามหมื่นห้าแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไซส์
โอ้โห
แล้วแต่ความด่าง
แบบนี้ล่ะ
อันนี้ดำด่าง
เท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่สี่หมื่นบาท
สี่หมื่น
ดำด่าง
แล้วไอ้พวกนี้เริ่มต้น เริ่มต้นที่หมื่นหมื่นเท่าไหร่นะ
มันแล้วแต่ไซส์ไง
เออแล้วแต่ไซส์
ว่าหมื่นสองหมื่นสามหมื่นห้าแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไซส์
อืม โอ้พี่พี่เพื่อนนะครับท่านไหนที่เห็นคลิปนี้นะครับผม ทักหาพี่เขาได้เลย
ก็มีประกายดาว
นะเขามีจำนวนเขามีแบ่งนะครับ
ไซส์นี้ก็ห้าร้อย
เนี่ยเลขห้าร้อย
ใช่ส่งห้าร้อย
โอ้ย
กำลังน่ารักน่ารักเลย
กำลังน่ารักกำลัง
คัดลายได้เลยนะครับพี่พี่เพื่อน
อืมเนี่ย
ลายสวย
จากแม่จากจากแม่ที่ว่ามีชมพูมีอะไรไหม
มีนู่นน่ะแม่บานไปดูแม่ก่อนได้
อืม
อืม
พี่เขามีเยอะเลยแอนทูเรียมก็มีอะไรไออะไรนะพี่
เยอะ อันนี้อ๋อไอ้โชคกระชานกำลังกำลังเพาะเม็ดเอาไว้แล้วกำลังแยก
เอ่อโชคเก้าชั้นไหม โชคเก้าชั้น ไม้เพาะเมล็ดนะพี่พี่เพื่อน
ใช่กำลังแยกเอาไว้
โอ้โหไม้พี่เขาเยอะจริงๆมีมี
กำลังแยกเอาไว้
เป็นเป็นสวนเขาเรียกว่าสวนปิดนะ นะ โอ้โห
เนี่ยมาดู
ผมก็นึกว่ามีมีไม่มาก
เนี่ยแม่แม่แม่เต็มเลยน่ะ
นะ สิ่ง
เป็นต้นนี้ต้นนี้นี่
ไหนตัวไหนครับ
โอเคจันเจ้าจอม
อันนี้เจ้าจอมเจ้าจอมจะสังเกตว่าจะไม่เหมือนจันขาวนะครับก้านเขาจะออกเขียวๆเขาจะไม่ขาวอันนี้
การทองเขียว
เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายทำไมไม่ยกยอดเลย
แม่พันธุ์ พวกนี้ยกยอดเน่าไม่ได้
ยก เนาะไม่ได้เหรอ
ต้องรอหน่อย
อืมต้องรอนอ
เนี่ยเจ้าจอมก็มี
เอาจอมเจ้าจอมนะครับผมยังไม่ขายเนาะ
จะมีไซส์เล็กนะ
เจ้า
มีมีไซส์เล็กมาก
ไซส์เล็กเริ่มที่เท่าไหร่ครับ
ไซส์เล็กตัวนี้พี่เปิดอยู่หมื่นสองเดี๋ยวให้ดู
เปิดที่หมื่นสองนะไซส์เล็กนะพี่วินเพื่อนท่านไหนสนใจหรือว่าหรือว่าตามหาเจ้าจอมโอ้โหน้องแมม
อืมเยอะมาก
เอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ยภูลงยานะเนี่ยฮะ
แม่พันธุ์หนูเต็มเลย
เดี๋ยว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 จะพาไปดูแม่แม่พันธุ์พี่เขาสะสมไม้แบบแรที่แบบน่าสะสมทุกตัวเลย
อันนี้แยกแยกได้สองอาทิตย์ละ
ตัวนี้เท่าไหร่นะ
ตอนนี้หมื่นสอง
ตัวนี้หมื่นสองนะครับผมกระถางสามนิ้วนะขึ้นไปนะ
แยกใช่แยกได้สองอาทิตย์
แยกได้สองอาทิตย์แล้วนะครับสนใจทักหาพี่เขาได้เลย
แต่ แต่รากแข็งแรงดีเดินดีแล้ว
อืมเจ้าจอมนะครับ
อืม
มีน้อยเจ้าจอมนะมีน้อยคนตามหาเยอะ
ใช่ ไม่ค่อยมีนานๆจะได้หน่อสักที
ผม ไม่ไม่ ใช่ไหม
ยายก็แคะหน่อมา
อืมเจ้าจอมนะครับ พี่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 เพื่อนนะครับที่ดูคลิปหนุ่มเกษตรแล้วนะครับเข้ามาทักทักหาพี่เขาได้เลยนะครับผม
อ่าใช่มีแม่พันธุ์แม่พันธุ์ประกายดาว
ต้อง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหนไปโอ้โห
ไม่ใช่น้อยๆยัง
ไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วเนี่ยครับพี่พี่เพื่อนนะครับ
มีแม่พันธุ์ประกายดาว
หนุ่มเกษตรถือว่าโชคดีนะที่ที่ได้เข้ามาในสวนนี้นะครับถือว่าโชคดีมากได้มาเห็นแบบไม้แบบอลังการมากนะอลังการงานสร้างนะครับผมนึกว่าผมมาหน้าบ้านผมนึกว่าพี่มีมีแค่ไม้แบบไม่กี่ตัวนะ พอเข้ามาแล้วโอ้โหไม่ใช่เลยไม่ใช่ไม่ใช่นะครับผมไม้ เขาเรียกว่า
อันนี้ มีหลายไซส์หลายไซส์หลายขนาด
อาณาจักรเลยครับ ไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่าพี่เพื่อนเพราะว่ามัน แสงนะครับโอ้โหตัวนี้ก็สวย
สวยสวย
ถ้าสายแบบกระถางเก้านิ้วหกนิ้วขึ้นไปนี่เท่าไหร่พี่
อะไรอยู่ไซส์นี้ก็อยู่สองพัน
ไซส์นี้อยู่สองพันเองนะ
ใช่อยู่สองพัน
โอ้แบบชมพูอย่างนี้แหละ
ก็สองพัน
โอ้โหโอ้ลุงเสีย
เนี่ยชมพูเนี้ยสวยมากเลย
โอ้โหพี่พี่เพื่อน
ดูดิเนี่ยสวยต้นเนี้ยสวย
พลาดไม่ได้นะ ราคาราคาส่งล่ะพี่
อืม
เท่านี้เนาะ น้องแหม่มไม่เอาไปเหรอ
ดูดิดูสิ กับต้นนั้นอ่ะที่อ้วนจับเมื่อกี้น่ะ
คัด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 พี่พี่เพื่อนท่านไหนอยากได้นะทักหาหนุ่มเกษตรได้นะเดี๋ยวนะ <laughs> ไม้จะสวยเลย สวยสวยสวยครับ ดูดูบรรดาแม่พันธุ์นะครับเขาแยกกันไม่ทันเลย
อันนี้ก็สิบสามสิบสี่ใบด่าง
อ่าตัวนี้บุตรนะครับสิบสี่ใบด่างนะเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ไปเจ็ดหมื่น
ไม้ยังไม่เคยยกยอดนะครับ
ไม่เคยไม้เดิม
ตัวนี้เจ็ดหมื่นไอ้ตัวนี้ล่ะตัวนี้ทำไมสวยจัง
ตัว ตัวนี้แม่พันธุ์ก็คือลูกนั่นน่ะ
โอ้
หั่นไว้สองรอบแล้วเนี่ยยกยอดไว้สองรอบก็คือลูกเขานะ
อืมดู
อันนี้แม่เขา
เขาเรียกว่าสีอะไรนะสีแบบนี้ สีชมพ
ชูมพูพีชเปล่าชมพูแบบ
พีช
เนี่ยประมาณนั้นประมาณนั้นนะเนี่ยต้นนี้
นะ ตัวนี้ก็ปล่อยใช่ไหม
ไม่ได้ปล่อยอันนี้แม่
ไม่ได้ปล่อยอันนี้แม่แม่เขานะครับผมแม่เขา
ยกยอดหั่นไว้ได้สี่ห้าชิ้นไง
อืมพี่พี่เพื่อนก็ไปย้อนไปดูนะครับต้นเล็กๆนั่นแหละต้นเล็กๆที่ว่าหมื่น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 ขึ้นไปนะ
ใช่หมื่นหมื่นหมื่นพันหมื่นสองหมื่นสาม
หมื่นพันขึ้นไปนะครับหมื่นสองหมื่นสามตามเกรดความสวยด้วยแล้วก็ตามจำนวนใบด้วยนะพี่พี่เพื่อน โอ้โหรู้แล้วทีนี้เราต้องมาหาพี่เขาบ่อยๆแล้วมาจีบไม้ด้วยนะครับ <laughs> ไม้สวย
อันนี้จะเป็นแม่พันธุ์
โอ้โห สวยจริงๆน้องแหม่ม ชอบไหมแบบนี้ สวยมาก
วันนั้นคุยกับพี่เขาพี่เขาบอกว่าอุ้ย สวนพี่น้อยมันไม่น้อยแล้วนะ
ไม่น้อยนะครับพี่พี่เพื่อนเดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ส่วนเล็ก
ไม่ได้มีแต่มุมนี้นะมุมนู้นก็มีอีก
โอ้ถ้าอย่างนี้นะถ้าผมอัปเดตให้พี่แล้วอย่างนี้นะไม่แน่นะพี่พี่เพื่อนอาจจะมาหาพี่ได้เลยเชื่อผมไหม
ๆมาได้มาชมได้ยินดียินดี
เอายินดีต้อนรับเขาไหมนะ เอาย้อนย้อนอีกทีนึงก็คือฝากฝากอีกทีนึงก็คืออะไรนะ
ชมได้
เบอร์โทรก่อน
ศูนย์เก้าสองสองแปดสี่สี่แปดสี่เก้า
Facebook
น้องคอมพิวเตอร์เดิมบางไม้ด่าง
มาเลยพี่พี่เพื่อนนะครับมีโอกาสก็เข้ามาดู
ทักเข้ามาได้
นะครับ
เยอะเยอะ
พี่พี่เพื่อนจะได้มาเห็นแล้วโอ้โหเลยแบบแบบหนุ่มเกษตรนะครับมาเห็นเราตื่นเต้นเลยไม่เคยเจอไม้แบบสวยๆแบบนี้มาก่อนเลย
ไว้ดูเบอร์เบิ้ลมา
ตั้งแต่อยู่เกาหลีใต้นะหนุ่มเกษตรไม่ได้เลี้ยงไม้แบบสวยขนาดนี้พี่เพื่อนนะครับสภาพอากาศไม่เหมือนกันด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่ง การเลี้ยงดูหรือเอาใจใส่นะครับพี่เขาเลี้ยงไม้สวยจริงๆนะครับระวังอย่างเดียวพี่เพื่อนระวังงูเพราะว่าไม้เขาสวยมากมองมองมองไม่เห็นเลย พื้นพื้นมองไม่ค่อยเห็นเลยดูดิ มีแต่ไม้ทั้งนั้นเลย อย่างเบอร์เวิร์ดมาร์กล่ะเป็นกระถางใหญ่ๆล่ะพี่
กระถางใหญ่แม่ผัด
แม่พันธุ์ทั้งนั้นเนาะ เก็บไว้นะครับต่างประเทศนะครับผมสามใบสามใบยังสามพันอยู่นะตอนนี้ ประเทศเกาหลีใต้นะครับเบอร์เวิร์ดมาร์กนะหนุ่มเกษตรไม่มีปัญญาไปส่งส่งไม่ได้เลยนะพี่เพื่อน
แต่นี่
อยากได้มาก
เริ่มไหลมาเหลือง
อันนี้ พี่ครับอันนี้อันนี้อะไรนะเสน่ห์จันนาคเหรอ
กันมาก
โอ้โหจันนาคจันนาคทำไมมันสวย แบบนี้ดูดิ แบบ
อันนี้พี่เอาไว้หั่น
แบบนี้เอาไว้หั่นเนาะ
ใช่เลี้ยง
ถ้ากระถางใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยพี่จะแบ่งเท่าไหร่ถ้าพี่เปิดราคาอยู่ที่ที่ที่เท่าไหร่ครับ
สามพัน
อยู่ที่สามพันนะครับต่อหนึ่งกระถางแบบใหญ่ๆเลยเนาะทรงพุ่มใหญ่ๆเลยกระถางเท่าไหร่สิบสองนิ้วขึ้นไปเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
ครับผม
ประมาณนั้นแหละ
โอ
แต่ส่วนมากจะเอาไว้เป็นแม่พันธุ์จะเอาไว้หั่น
้ เอาแล้วอันนี้มันติดด่างนะเนี่ยพี่
ใช่ติดได้
กระหนกติดด่างนะพี่เพื่อนอันนี้ก็ปล่อยใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้ปล่อยแม่พันธุ์
ไม่ได้ปล่อยเก็บไว้ทำจำนวนก่อนเนาะ
ด่าง
อื ไม้สวยมากนะครับ
เพชรด่าง
เน็กไทพี่ก็สะสมเยอะเหมือนกันนะไอเอนทูเรียมนะครับผม สะสมเน็กไทเยอะเหมือนกันแต่เน็กไทด่างยังไม่มีเนาะมีไหม
มีต้นเดียว
มีต้นเดียว หายากเหมือนกันเนาะครับ
หายากหายากมีต้นเดียว
ซอยนู้นก็ มีอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับผมเสน่ห์จันทร์ พี่เขาสะสมเสน่ห์จันทร์แทบทุกชนิดเลยนะ เนี่ยดูนะครับเขาเลี้ยงไม้ได้สวยมากนะครับพี่เขาเลี้ยงแบบ แบบสุดๆเลยนะครับพี่วินเพื่อนท่านไหนมีโอกาสนะแวะมาได้นะครับ บึงฉวากนะพี่เพื่อนบึงฉวากอำเภออำเภอเดิมบางนะพี่เนาะ
อำเภอเดิมบางนางบวช
อำเภอเดิมบางเดิมบางเดิมบางนางบวชนะครับผม ทางเข้าบึงฉวากขี่เข้ามาขึ้นสะพานแล้วก็ลงสะพานแยกซ้ายก่อน ก่อนถึงไฟแดงอะนะนะครับแยกซ้ายเข้ามาแล้วก็โทรหาพี่เขาได้เลยมานะครับมาขอความรู้กับพี่เขาก็ได้พี่เขาเลี้ยงไม้สวยมากนะครับเลี้ยงไม้สวยจริงๆ โอ้โห หนุ่มเสียดไม่กล้าเดินเข้าเลยเพราะว่าไม้สวยแล้วก็ดูดิอะไร เต็มไปหมดเลยนะครับ ไม้เพียบเลย เห็นแล้วก็เดี๋ยวจะขอแบ่งปันไม้พี่ไปเหมือนกันนะเนี่ยดูอยากได้เหมือนกัน ดูกวักดูกวักกระถางนี่ดิเบ้อเร่อเลย โอ้โหสวย เดี๋ยวนะ อันนี้อะไรนี่ อันนี้กวักดำกวักดำเยอะมากนะครับ อ่าโกนิมาก็เยอะนะครับผม เดี๋ยวเดินไปหาพี่เขาก่อนเนาะ นะพี่พี่เพื่อนนะครับท่านไหนท่านไหนท่านไหนอยู่ละแวกใกล้เคียงกับที่หนุ่มเกษตรอยู่นะนะครับไปถ่ายคลิปให้ฟรีไปอัปเดตให้ฟรีนะครับทักเข้ามาถ้าหนุ่มเกษตรมีเวลานะครับก็จะเข้าไปอัปเดตให้ไปเปิดตลาดนะครับไปช่วยกัน นะครับพี่น้องไม้ด่างนะครับต้องต้องช่วยกันนะครับผม จะได้ มีคนเห็นมากๆนะครับจะแบ่งปันไม้กันไม้สวยๆกัน แต่ตอนนี้ชอบมากก็คือบุษราคัมกับเสน่ห์จันทร์นี่แหละนะครับ พี่เขาเลี้ยงสวยมากสวยจริง
สวยมาก
ก็จะมีสำริด
สวย
ๆสำริดก็มี นะครับเจ้าจอมก็มี
ก็จะ
บุษราคัม
เลี้ยงใต้ร่มประกายดาวอาศัยร่มเขา
อาศัยร่มเขาเขาจะได้มีความชุ่มชื้นสม่ำเสมอไม้ก็สวยงาม
ใช่
โอ้โหอันนี้ก็แม่พันธุ์เหรอครับเนี่ย
แม่พันธุ์
สวยมากเลย
แล้ว ถ้าเป็นแม่พันธุ์เนี่ยถ้าสมมุติว่าเปิดแบ่งประมาณเท่าไหร่
ไม่ค่อยจะแบ่ง
ไม่ก็ได้ <laughs> แบ่งลูกๆก็พอแล้วเนาะ <laughs> แต่สวยจริงๆพี่เพื่อนดูดิ
เหมือนจะรักอะ
รักรัก
พี่เขารักไม้เขาไม่ค่อยอยากไป
ปล่อยก็ปล่อยต้นเล็กๆเนี่ย
เก็บได้เก็บพี่เพื่อนนะครับเสน่ห์จันทร์บุษราคัมเก็บได้เก็บเพราะว่าไม้เนี่ยนะครับ ยังไงยังไงก็ขายได้พี่เพื่อนยังไงยังไงก็ไปต่อได้อยู่แล้ว นะครับ น่าเก็บ
แม่ว่าจะเอาต้นนี้เข้าประกวด
ไหนต้นไหน
เนี่ย
วันไหนวันไหนเดี๋ยวจะไปอัปเดตด้วย
สามสิงหาไง
สิบสามสิงหาไงที่วัดพระนอนน่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่ทักหาผมเลยนะ
เนี่ยเดี๋ยวปีจะส่งต้นนี้เข้าประกวด
โอเคต้นนี้นะครับพี่ พี่เขาจะส่งไปประกวดนะ
ใช่
นะครับเสน่ห์จันทร์โอ้โห
โอ
ไม่รู้ว่าจะอาย
้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาว่าเนี่ย
ไม่อาย
ไม่อายหรอกพี่สวยสวย
รับรองว่าไม่อายเอาน้องแหม่มจับยกขึ้นดูสักหน่อยดิ
โอ้ยมันหนักนะพี่
หนักว่ะหนักว่ะ
ไม่เป็นไร พอได้อยู่ไม่ไม่หนัก
ให้น้องยกเดี๋ยวหนัก
อ่าจะให้
จะส่งต้นนี้เข้าประกวดไม่รู้จะได้ป่ะ
คือคือแสงอาจจะสะท้อนหน่อยนะครับอาจจะไม่ชัด ดู
สวยมาก
โอเคน้องแหม่มขอบคุณครับ
สวยมากค่ะ อันนี้
สวยมาก
จะจะลองดูจะลองดู
โอ้ยให้พี่พี่สวยสวย
ลองดูเดี๋ยวไปเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ดูสิ
สวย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 
ดูลายสิโอ้โห
มันอยู่ที่สายพันธุ์นะถ้าสายพันธุ์ดีเนี่ย เนี่ยสายถึงจะดีไม่ใช่ว่ามันจะซื้อกันแบบ
เนี่ยยังดูต้น
สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะพี่พี่เพื่อนดูที่สายพันธุ์ด้วยนะต้องมาซื้ออย่างนี้
ดูดิ
ใช่ต้องมาซื้อแบบนี้น้องแหม่ม
สวยมาก
เนี่ยสวย
สวย ไม่หรอกเราอยู่ไม่ไกลจากพี่เขาไม่เป็นไร
โอ้ย เห็นแล้วชื่นใจนะครับพี่พี่เพื่อนหนุ่มเกษตรเห็นแล้วชื่นใจเลยก็คือมาในแบบ เหมือนอีกโลกหนึ่งเลยเนาะแบบ
แล้วให้ลูก
มีแต่ไม้สวยๆ
ลูกสวยมากเลย แม่สวยลูกดูลูกดิลูกก็สวยสวย
เนาะสวยสวยสวย
เราต้องเลือกแต่แรกอ่ะ
ใช่แม่เนาะพี่เนาะ
เนี่ยอย่างดูต้นเนี้ยเลี้ยงตั้งแต่เล็กแต่เด็ก ดูสี
อืม
สวยมากนะครับ
แต่ของพี่เขาสวยมากเลยนะ
สวยจริงๆ
ดูลายสิ
เห็นแล้วหลงรักเลยแหละ
รัก
รัก ขายแทบจะไม่ลง
อืมไม่ลงพี่เขาขายไม่ลง
โอ้โหทำไม ไอโฟน ทำไมร้อนอย่างวะ
แต่ก็ปล่อยแต่ก็ปล่อยไปเยอะแล้ว
เอาโดนแดดไง
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หนุ่มเกษตรไม่อยากจะให้มันยาวเกินไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็กล้องนะครับโทรศัพท์ร้อนมากแล้วตอนนี้นะครับ อากาศมันร้อนด้วยนะครับผม ก็ขอ เอาเท่านี้ก่อนเนาะนะครับเดี๋ยววันหน้านะครับพี่ๆเพื่อน เอฟ ซี หนุ่มเกษตรนะ คอมเมนต์เข้ามานะครับถ้าอยากจะให้หนุ่มเกษตรมาถ่ายที่นี่อีกนะหรือที่ไหนก็ตามนะครับผมก็คอมเมนต์มาแล้วก็สนใจไม้พี่เขานะครับไม้สวยๆจริงหนุ่มเกษตรรับรับประกันให้เลยว่าไม้สวยมาก นะครับทักเข้ามาอันนี้เจ้าสัวหรือเปล่านี่อะไรนี่
อันนี้โชคเก้าฉัน
โชคชั้น
โชคเก้าฉัน
พี่เขาจับทางถูกด้วยพี่วินเพื่อนเขาจะเอาแต่ไม้ที่ว่าตลาดต้องการ
เขาสวยอยู่โซนนู้น
เขาจับตลาดได้ดีมากนะครับพวกเสน่ห์จันทร์บุษราคัมอย่างเงี้ยแอนทูเรียมอย่างเงี้ย นะครับพี่เขามีติดสวนไว้เยอะเลยนะครับท่านไหนสนใจก็ทักกันเข้ามาหาพี่เขาเลยนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับอ่า